The Alchemist God ตอนที่ 22 พิการแต่กำเนิด 2
เอาอีพวกเราออกเดินทางกันเถอะ
ฉู่เฟิงมาเคาะประตูห้องหลินมู่อี้แต่เช้า พอเด็กหนุ่มเปิดประตูออกมา ฉู่เฟิงก็รีบจูงมือหลินมู่อี้มาที่ลานบ้าน ราวกับตัวเองเป็นเด็กน้อย วันนี้สำหรับฉู่เฟิงแล้วเป็นเหมือนวันที่เขาได้เกิดใหม่ เขาไม่ได้มีความสุขแบบนี้มานานแล้ว มีวิหารสงครามศักดิ์สิทธิ์เพียงแห่งเดียวในเมืองหยินซาน ซึ่งผู้คนเรียกกันสั้นๆว่าวิหารศักดิ์สิทธิ์ ที่นั่นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าผู้ฝึกยุทธ ยอดฝีมือที่แข็งแกร่งแทบทุกคนต่างก็เดินออกมาจากวิหารแห่งนี้ ตอนที่ฉู่เฟิงพาหลินมู่อี้มาถึงวิหาร มีผู้ทดสอบเฝ้าอยู่ที่นั่นเพียงคนเดียว เขาเป็นชายอายุราว30 ดวงตารีเล็กเหมือนหนู ดูยังไงก็ไม่เหมือนคนดีสักนิด เขาตบโต๊ะแล้วพูด
ต้องการทดสอบวัดระดับพลังใช่ไหม1 เหรียญเงิน
ฉู่เฟิงยื่นเหรียญเงิน1เหรียญให้ทันทีแล้วหันไปพูดกับหลินมู่อี้
รีบไปสิ
ผู้ทดสอบมองหลินมู่อี้แต่เขากลับพบว่าแทบจะไม่มีพลังใดๆอยู่ในร่างของเด็กหนุ่มเลย ยิ่งไปกว่านั้น เขายังไม่รู้สึกถึงคลื่นพลังวิญญาณยุทธอีกด้วย นี่มันไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย นอกเสียจากว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะไม่มีพลังใดๆอยู่เลย ผู้ทดสอบเลื่อนลูกแก้วคริสตัลไปข้างหน้าแล้วพูดว่า
วางมือเจ้าลงบนนี้ รวมพลังทั้งหมดไปที่ลูกแก้ววัดระดับ
หลินมู่อี้วางมือลงบนลูกแก้วอย่างว่าง่าย จากนั้นเคลื่อนลมปราณภายในร่างให้ไปรวมกันที่ฝ่ามือ คล้ายกับการใช้ฝ่ามือพิสุทธิ์ ลูกแก้ววัดระดับสว่างจ้า เครื่องวัดระดับที่อยู่ด้านข้างก็ขยับไม่หยุด
ฮะ เป็นไปไม่ได้ ค่าพลังรุนแรงอะไรแบบนี้
ผู้ทดสอบตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เรื่องดีๆมักไม่ยืนยาว ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น แสงจากลูกแก้ววัดระดับค่อยๆรีหายไป บนเครื่องวัดระดับไม่มีแม้แต่ขีดเดียว
<laughs> น่าขันเสียจริง สวรรค์ดันเล่นตลกแบบนี้เสียได้ เฮ้ย
จู่ๆผู้ทดสอบเงยหน้าหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ฉู่เฟิงจึงถามด้วยความประหลาดใจ
มันเกิดอะไรขึ้นหรือท่าน
ผู้ทดสอบกวาดตามองหลินมู่อี้
พลังภายในร่างของเด็กคนนี้รุนแรงอย่างยิ่ง เรียกได้ว่าข้าไม่เคยพบมาก่อนในชีวิตนี้ แต่น่าเสียดาย ร่างกายของเขาน่าจะพิการตามตำนานว่าไว้ พิการงั้นเหรอ
ฉู่เฟิงอึ้งไปอีกครั้ง ผู้ทดสอบยังคงหัวเราะ
อันคำว่าพิการนั่นหมายถึง พิการด้านฝึกยุทธโดยกำเนิด ชีพจรของเขาอุดตันแต่กำเนิด ดังนั้นจึงไม่อาจโคจรลมปราณได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งย่อมไม่อาจเรียนรู้หรือใช้ทักษะการต่อสู้ได้ เฮ้ยน่าเสียดายจริงๆ ท่านผู้เฒ่าพาเขากลับไปเถอะ เด็กดีไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นผู้ฝึกยุทธ
หลินมู่อี้รู้สึกเหมือนตกลงสู่ก้นเหว ตนเองดันลมปราณพิการ สวรรค์มีล้อเล่นเขาเกินไปหน่อยหรือ
อาวี ปู่ขอโทษ
ระหว่างทางกลับ ชูเฟิงปลอบใจหลินมู่อี้ไปตลอดทาง แต่หลินมู่อี้กลับพูดขึ้นว่า
ท่านปู่ข้าไม่เป็นไร ถึงจะฝึกยุทธไม่ได้แต่อย่างน้อยข้าก็ปรุงโอสถได้ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ในวิหารศักดิ์สิทธิ์ ชายในชุดเกราะหนังสีแดงเพลิงมองไปนอกหน้าต่าง ดวงตาเป็นประกายระยิบระยับ เขาถอดถุงมือวางบนโต๊ะ ก่อนจะหัวเราะเบาๆอยู่คนเดียว
เฮ้อ พิการงั้นเหรอ หลายพันปีแล้วกระมัง ที่ไม่มีพวกประหลาดแบบนี้โผล่ออกมา พิการ <laughs>
ข้างชายคนนั้นมีทหารคนหนึ่งกำลังยืนรอพร้อมกับเครื่องแต่งกายชุดใหม่ในมือ
ท่านแม่ทัพดิ่ง งานประลองตำรับโอสถจะเริ่มแล้วขอรับ เชิญท่านเปลี่ยนอาภรณ์ ท่านเจ้าเมืองรอท่านอยู่ที่จวนเจ้าเมืองแล้ว อีกสักครู่ต้องไปต้อนรับผู้แทนพิเศษ อ้อ ตกลง
งานประลองตำรับโอสถจัดว่าเป็นงานใหญ่ของเมืองหยินซาน งานปีนี้ถึงกับได้รับความสนใจจากเมืองหลวง จักรพรรดิส่งผู้แทนมาที่เมืองด้วยตัวเอง เห็นได้ชัดว่าจักรวรรดิให้ความสำคัญกับการประลองนี้มาก เหล่าศิษย์ของร้านโอสถไปหลิงต่างตื่นเต้นยินดี พวกเขาเตรียมโอสถสำหรับเข้าแข่งขันทั้งหมด4ชนิด หนึ่งในนั้นคือโอสถพลังเทวะที่ชูเฟิงเป็นผู้ปรุง โอสถผิวศิลาของหลินมู่อี้ โอสถของชูเหยาและหวังหยิง ที่ถูกจับตามองมากที่สุดคือโอสถพลังเทวะของชูเฟิง เนื่องจากเป็นโอสถระดับ5จึงน่าจะมีโอกาสได้รับเลือกให้เป็นอันดับต้นๆ งานประลองตำรับโอสถจัดขึ้นที่ลานกว้างหน้าจวนเจ้าเมือง ตอนที่หลินมู่อี้ ชูเหยาและคนอื่นๆมาถึง คนจากร้านโอสถอื่นๆอีกนับร้อยมาถึงกันก่อนแล้ว เช่นเดียวกับประชาชนนับไม่ถ้วนที่มาเยี่ยมชม แม้เมืองหยินซานจะเป็นเมืองเล็กๆ แต่เพราะงานในวันนี้จึงคึกคักเป็นพิเศษ
นี่ข้าได้ยินว่าวันนี้จะมีผู้แทนขององค์จักรพรรดิปรากฏตัว ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่เป็นขุนนางใหญ่แน่ๆ
ชาวบ้านแสดงความคิดเห็น
แย่ล่ะ ไม่เช่นนั้นจะเป็นตัวแทนองค์จักรพรรดิได้ยังไงเล่า
ท่ามกลางสายตาคาดหวังของประชาชน ขบวนทหารค่อยๆเดินทางมาถึง นำโดยเหล่าทหารม้าในชุดเกราะเต็มยศ ตามด้วยองครักษ์ถือดาบ ปิดท้ายด้วยรถม้าที่ลากด้วยม้า6ตัว ฉู่เหยารู้สึกประหลาดใจทันที ม้า6ตัวเชียวหรือ ตอนที่องค์จักรพรรดิเสด็จ รถม้าของพระองค์ยังใช้ม้าแค่9ตัว คราวนี้เป็นใครกันนะ หลินมู่อี้เห็นธงที่ปักอยู่ข้างรถม้ามีอักษรคำว่าถังอยู่บนธงผืนนั้น ถัง หวังหยิ่งเองก็ประหลาดใจเช่นกัน ม้า6ตัว อีกทั้งยังมาจากตระกูลถัง คงไม่ใช่ถังหลัน ชางหลันกงหรอกนะ ฉู่เฟิงรีบเอ็ดใส่ทันที
ไอ้ยา เจ้าอย่าพูดจาซี้ซั้วสิหวังยิง น้ำของช้างหลันกงใช่ชื่อที่เจ้าเรียกได้อย่างนั้นหรือ
หวังหยิ่งก้มหน้างุด อาจารย์ ข้าขอโทษ ในตอนนี้เอง รถม้าค่อยๆมาหยุดลงที่หน้าจวนท่านเจ้าเมือง จากนั้นผ้าม่านถูกเปิดออก เด็กสาวในชุดกระโปรงปรากฏขึ้นในสายตาทุกคน กระโปรงที่นางใส่ดูงดงามโดดเด่นอย่างยิ่ง ทั้งยังปักเย็บด้วยลวดลายวิจิตร แค่มองก็รู้ว่าถูกตัดเย็บขึ้นมาอย่างดี เรียวขาขาวดุจหยกนวลเนียนไร้ตำหนิใต้กระโปรง ราวกับเทพธิดาลงมาโปรดแดนมนุษย์ งดงามจนทำให้ผู้คนลืมหายใจ ขณะที่ผู้คนกำลังตะลึงอยู่นั้น เด็กสาวก็กระโดดลงจากรถมาเรียบร้อยแล้ว รองเท้าหุ้มข้องามประณีต เหยียบอยู่บนอิฐกำแพงเมือง เด็กสาวหัวเราะคิกคัก <laughs> ในที่สุดก็มาถึงสักที นั่งจนก้นบานหมดแล้วเนี่ย ทุกคนหน้าเกือบขมำ ใครจะไปคิดว่าเด็กสาวที่มีใบหน้าดุจเทพธิดาจะพูดจาซุกซนแบบนี้ออกมาได้ หวาเทียน เจ้าเมืองหยินซานเดินนำเหล่าขุนนางเข้ามาคุกเข่าคารวะกับพื้น
กระหม่อมหวาเทียนคารวะองค์หญิงสี่